สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขนะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถือว่ารุ่นมากแล้วครับ อายุ 34 ปีนี่ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นนะคะ แต่ว่าเป็นวัยรุ่นตอนปลายนะคะ อย่างพี่นี่ก็ยังรุ่นอยู่แต่เป็นรุ่นตอนก่อน
ครับ รุ่นนะฮะ
ตอนนี้แก่แล้ว
<laughs> ครับผมเป็นยังไงครับ
ค่ะ
วัยรุ่นของเราคนนี้นี่ก็เคยเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยรุ่งเรืองมาเมื่อตั้งแต่ 13 ปีก่อนตอนที่เขาเพิ่งจบการศึกษา
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ
ครับ
เขาก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมดนะคะ กลับมาใช้ความสามารถ ความรู้ความสามารถด้านศิลปะที่เคยร่ำเรียนมาค่ะ
ครับ
กลับมาต่อยอดความฝันของครอบครัวนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยก็เข้าสู่วัยเกษียณอายุกันทั้งสองคนแล้วค่ะ
ครับ
ซึ่งเรื่องราวของอาชีพทางด้านศิลปะที่เขานำมาทำเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของงานกระถาง
การปั้น
ใช่ค่ะ ทั้งกระถางต้นไม้ ทั้งตุ๊กตาตกแต่งสวนนะคะ ซึ่งมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของตัวศิลปินท่านนี้เองค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญใช้งานได้จริง
ครับ แล้วก็มีวางขายด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะซึ่ง
ครับ
มีความเป็นเฉพาะตัวนะคะทำให้เรื่องราวของธุรกิจนั้นต่อยอดไปได้สวยเลยทีเดียวค่ะ
ครับผมเรื่องราวของ ช่างคนนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชม VTR กันดีกว่าครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามด้วงไปเลยค่ะ
แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน
ค่ะตอนนี้อยู่กับคุณปุณธวัฒน์นะคะ ทองประเสริฐ ซึ่งนอกจากงานในสวนแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีเรื่องของงานเครื่องปั้นดินเผาที่น้องบอลเนี่ยนะคะ ก็ให้เวลาส่วนหนึ่งในการที่จะสานต่อเรื่องของความชอบในเรื่องของตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในเรื่องของงานสวนแล้วเนี่ยนะคะ เอาเวลาช่วงไหนมาปั้นงานเหล่านี้คะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ส่วนใหญ่จะใช้เวลาช่วงเย็นๆจนถึงกลางคืนนะครับ ปั้นงานเป็น hand forming นะครับ งานใหม่ก็จะเป็นกบอ้าปากงานแรกๆนะที่ผมเริ่มทำ ก็จะเกี่ยวกับตุ๊กตาแต่งสวน สมัยก่อนคนจีนหรือว่าคนที่ค้าขายเนี่ยเขาจะนิยมเอามาตั้งโต๊ะทำงานแล้วก็ใส่เงินที่ปากแล้วก็หันหน้าออกหน้าบ้านหรือว่าหน้าโต๊ะทำงานเพื่อเรียกเงินเรียกทองนะครับผมคุณแม่แนะนำมาแล้วก็ทางญาติครับผมก็เลยจะทำอะไรที่ว่า ตกแต่งบ้านด้วยแล้วก็มีฟังก์ชันด้วย ก็เลยคิดทำกบแรกๆเลยเพราะผมก็มีความถนัดทางด้านการปั้นบีบการคว้านดิน ก่อนจะเผาเซรามิกจะต้องคว้านนะครับไม่เหมือนประติมากรรมถ้าเกิดเราเอาไปเผาเลยมันจะเกิดการระเบิดก็เซรามิกจะต้องคว้านให้กลวงอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าตัวไหนติดตลาดหรือว่าตัวไหนที่ลูกค้าชื่นชอบผมก็จะทำพิมพ์หล่อน้ำสลิปทำให้เป็นจำนวนเยอะๆแต่ตอนนี้ผมก็ค่อยๆทำไปก่อน แล้วก็ไม่อยากทำให้เหมือนเขาอยากทำให้เหมือนเราก็คือความสนุกสนานทั้งตาทั้งปากบางตัวอาจจะมีการจัดฟันก็เหมือนบุคลิกภาพของคนปั้นเอาง่ายๆเนาะ
นี่คือแบบว่าบ่งบอกถึงความเป็นตัวเรา
ก็จะมีหลายไซส์อะไรเงี้ยครับครับผมหลากหลายหน่อย ทำร้านอาหารที่บางแสนที่แถวๆมบุรพาที่จบมาแล้วครับผมก็หุ้นส่วนกับเพื่อนก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จนะแต่ก็ ห่างไกลกับครอบครัวนานๆจะได้กลับมาบ้านเพราะไม่มีเวลาทำอะไรเลยต้องดูร้านอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนด้วยตอนที่ทำร้านอาหารหรือว่าทำร้านที่คือบางแสนนะครับผมคนจะแบบเยอะมากแล้วก็จะเจอผู้คนหลากหลายมากแต่พอกลับมาอยู่บ้านก็จะเงียบ จะไม่เหมือนกันเลยตอนแรกกลับมาอยู่บ้านก็เหงาหน่อยนะแต่ว่าพอมีอะไรทำพอได้มีงานทำก็โอเคอยู่ได้เลยชิวๆสบายโชคดีคือมีเพื่อนพ่อเขาอยู่ทางลำปางหลายท่านเลยเขาก็รู้จักกับผู้ประกอบการแหล่งดินแหล่งเตาเผาหรือว่าจะเป็นน้ำเคลือบเขาก็ แนะนำหลานนะเนาะแนะนำผมใช่ครับก็ติดต่อง่ายหน่อยก็ อาจจะไปเมื่อไหร่อะไรยังไงจะไปดูเมื่อไหร่สั่งซื้อยังไงเขาจะบอกหมดเลยครับ ก็จะโชคดีตรงนี้ด้วยครับผมต้องทดลองกันไปเพราะว่าก็เพิ่งจะมาจับอีกครั้งหนึ่งครับผมบางอย่างผมก็ต้องปรึกษาเพื่อนเพราะว่าบางอย่างก็ทิ้งไปเป็น10 ปี บางอย่างก็ลืมอะไรเงี้ยครับผมก็ ค่อยมาศึกษามาทบทวนกันใหม่นะอะไรยังไงแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับก็เริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยขึ้นนะครับผมแล้วก็พวกตุ๊กตาแต่งสวนผมก็จะ ช่วงนี้คนเขาก็จะชอบการแต่งสวนเนาะเราก็เอาความถนัดทางเนี้ย มาใช้ในงานเกี่ยวกับการค้าขายแต่งสวนแล้วก็ผมได้ปลูกต้นไม้จำนวนหนึ่งด้วยครับก็ ทุกๆอย่างเลยเอาหมดเลยทุกอย่างครับผมทั้งต้นไม้ทั้งตุ๊กตาแต่งสวนเนี่ยครับก็ถือว่ามาถูกทางนะเพราะว่าผมเป็นคนชอบต้นไม้ด้วยคุณพ่อด้วยแล้วก็ คุณพ่อก็ทำเกี่ยวกับบอนไซต้นไม้ไม้ดัดนะครับเดี๋ยวก็จะทำกระถางควบคู่ขึ้นมีความสุขครับพี่ ที่ผมชื่นชอบแล้วก็สนใจที่จะศึกษาทางด้านวิชาเซรามิกก็เพราะส่วนหนึ่งผมทางด้านตอนสมัยมัธยมผมจบทางด้านวิทย์คณิต
อู้
ใช่ครับ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับศิลปะเลย
ใกล้กันมาก ใช่ใช่
แต่ว่าเซรามิกจะมีเคมีมาเกี่ยวข้อง ใช่แล้วผมจบวิทย์คณิตมาก็คือจะใช่ครับผม
งานมีส่วนเดียวกัน
ซึ่งบางคน ปั้นเก่งๆจบทางด้าน สมมุติว่าช่างศิลป์
ใช่
แต่ว่าพอเขามาเจอเคมีเขาไม่เอาเลยครับเขาไม่รู้เรื่องแต่ผมก็มีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้วก็มีแบบ ได้เปรียบนิดนึงครับผมแล้วมาลองได้ปั้นดูก็เกิดความชอบเพราะว่าได้เผาได้อะไรสีมันจะเปลี่ยนเป็นยังไงเคลือบตัวนี้จะเป็นยังไงและสีนี้จะเปลี่ยนไหมก็คือเหมือนกับทดลองวิทยาศาสตร์ไปเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่
ถ้าน้องสนใจน้องต้องแบบใจรักจริงๆ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่วิชาศิลปะมันจะมีวิชาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มา มาเกี่ยวด้วยครับผม
Toss a couple million in the air just for the heck of it, but keep the 5 cents and then separate. And yeah, I'll be in a whole new tax bracket. We in recession, let me take a crack at it. I'd probably take whatever's
การปั้นแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ด้วงก็ไปออกพื้นที่มาอีกแล้วไปเที่ยวมาอีกคนเดียวเลย
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
หนุ่มบ้านค่ายคนนี้นะคะหน้าเป็นไงบ้างหน้าตาติดมากเลยนะคะ หนุ่มบ้านค่ายจังหวัดระยองท่านนี้นะคะก็เป็นศิษย์เก่าสาขาเซรามิกคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เกือบที่จะละทิ้งงานเซรามิกที่มีความเสน่ห์ตรงนี้เกือบจะทิ้งไปซะแล้ว
อืม ครับก็เป็นความรู้ติดตัวมาตั้งแต่สมัยครั้งที่เรียนอยู่13ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นโชคชะตาไหม
ค่ะ ใช่
ที่ต้องกลับมาใช้ความรู้นี้ในการดำเนินชีวิตของตัวเอง
ใช่ค่ะผ่านไป13ปีไม่น่าเชื่อนะคะห่างทิ้งไปเลยตอนเรียนนี่ก็ไม่ใช่แบบว่าเรียนเกเรนะ
อ่า
เรียนได้เกรด A เลยทีเดียว
โอ้เก่งด้วย
เก่งด้วยนะคะตอนจบใหม่ๆก็คือมีความรู้เต็มเปี่ยมแต่ว่า ผกผันไปทำธุรกิจผ่านไป 13ปีคิดดูกลับมาทำ
ผกผัน ก็ ก่อนนั้น ก่อนนั้นก็เป็นร้านอาหารใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็มาจับเรื่องเซรามิกเรื่องปั้นดินเผาหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่คือภายใน13ปีไม่ยุ่งเลยนะ วุ่นวายมากชีวิตเป็นแบบชีวิตกลางคืนตลอดเวลากลางวันนอน
<laughs> ครับ ครับ
ไม่มีเวลามาทำงานอย่างนี้แน่นอน
แล้วพี่ด้วนได้ไปสัมภาษณ์อะไรเข้ามาไหม
ไปสัมภาษณ์นะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะในเรื่องของหลังจากกลับมาทำแล้วเนี่ยนะคะมีคนสนับสนุนนะคะมีคนรอบข้างอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้การสนับสนุนในการที่จะต่อยอดธุรกิจให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ ครับ
นี่ก็คือในส่วนของโรงงาน
ครับผม
โรงปั้น
ครับ
มีอะไรบ้างแล้วนี่คือการสต็อกของเราใช่ไหมเยอะมาก
ใช่ครับ ก็อันนี้จะเป็นดินที่สั่งมาจากลำปางครับจะสั่งมาเป็นทีก็30กว่าตันก็ถุงนึงก็ตก1ตันเนาะดินเกรดที่ว่าไม่แพงมากใช่ครับ จะสำหรับทำพวกกระถางทำพวกตุ๊กตาที่ไม่ใช่พวก tableware ภาชนะกินข้าวหรืออะไรจะเป็นดินอีกประเภทหนึ่งที่ราคาจะถูกกว่าแล้วก็สามารถทำตุ๊กตาแต่งสวนได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นถังหมักดินแรกเริ่มเลยก็ดินจะเป็นแบบแข็งๆเราก็ต้องมาซอยก่อน ซอยในถังนี้แล้วก็ใส่น้ำหมักไว้สัก 3-4 วันนะครับให้เขาเป็นดินเลนเป็นเหลวเหนียวเหนียวเลย ส่วนถังนู้นก็จะเป็นดินแข็ง ครับผม
ต้องมีสองส่วนปนกัน
เนี่ย ดินจะได้ที่แล้วจะเป็นแบบเลนๆเหนียวเหนียวครับ เพราะว่าเวลาผสมดินเราจะต้องใส่ 50-50% นะครับอันนี้จะเป็นดินแข็ง
Is find a way back into love.
พอหมักได้ที่ปั๊บเอามาเครื่องนี้เครื่องนี้จะเป็นเครื่องนวดดินเขาเรียกว่าเครื่องนวดดินนะครับผม ก็จะใส่ช่องนี้ จะออกช่องนี้ใส่ดิน ดินเหลว 50% ดินแข็ง 50% ผสมไปเรื่อยๆพอออกมาแล้วก็ใส่อีกจนเขาได้ที่ ออกมาจะมาเป็นอย่างนี้จะเป็นดินแบบเส้นๆอย่างนี้ใช่จะเป็นช็อกโกแลตเส้นๆอย่างนี้ เนี่ยจะไหลมาตามรางไอ้จะเป็นที่ตัดเราก็ตัดปั๊บปั๊บปั๊บตัดสมมุติเราตัดมาเป็นท่อนสักขนาดนี้เพื่อจะทำถ้วยยางนะครับ
เหมือนเลยอ่ะ
ออกมาปั๊บอันนี้จะเป็นแท่นดาโบแท่นโยก กระถางยาง นี่จะเป็นบล็อกยางบล็อกยางจะเป็นอย่างนี้ครับลูกพิมพ์ เอาบล็อกยางใส่แท่นดาโบปั๊บเราดินใส่ปั๊บ เครื่องก็จะหมุนแล้วก็กดไปให้เข้ารูปกระถางยางครับผม ปั๊บปาดปากปั๊บเสร็จปั๊บก็จะออกมาเป็นอย่างงู้นถ้วยยางอย่างงู้นนะครับเป็นดินนะครับใช่ครับอันนี้คือยังไม่ได้เข้าเตาเผาเนาะจะออกมาเป็นน้ำในดินออกหมดก็จะเป็นสีเทาๆก็ต้องไปชุบเคลือบก่อนที่จะเข้าเตาครับผมกว่าที่จะแห้งใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าไม่คลุมถุงพลาสติกก็น่าจะ 2-3 วันถ้าคลุมถุงพลาสติกก็จะ 3-4 วันที่ว่าคลุมพลาสติกเพราะว่า จะไม่ให้เกิดการแตกร้าวครับจะให้ ค่อยๆให้น้ำในดินเนี่ย ระเหยออกจากดิน ถ้าเกิดเราไม่คลุมถุงพลาสติกมันจะเกิดการแตกร้าวเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าที่จะคลุมครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องปั้นเสร็จก็ต้องคลุมไว้ให้เขาแห้งค่อยๆแห้งไป พอแห้งสนิทปั๊บเราก็จะเข้าเตาเผาได้ครับผม อีกอย่างหนึ่งก็เตา ทำให้หลากหลายเพื่อที่จะเอาเข้าเตาจะได้เผาได้เร็วๆเพราะว่าเตาก็ไม่ใช่เตาเล็กคือเตาใหญ่ผมก็กะว่าจะทำกระถางน้ำยาง ส่วนหนึ่ง พอพื้นที่เหลืออีกส่วนหนึ่งก็ใส่ตุ๊กตาเราจะได้ไม่เปลืองค่าแก๊ส ครับผมจะประหยัดค่าแก๊สไปด้วยเราก็จะเผาควบคู่ไปก็ได้ทั้งสองงานเลยครับผมก็เตาเผาก็คือจะทำให้กระถางยางนั้นแกร่ง ใช้งานได้ เพราะถ้าดินเนี่ยถ้าไม่เข้าเตาเผาเนี่ยก็จะเป็นดินยุ่ยดินกรอบใช้งานไม่ได้ จะไม่ทนแดดทนน้ำ เตาเผานี่เผาทีก็อุณหภูมิอยู่ที่ 1,200 องศาครับผม ก็รับรองว่าพอเผาไปปั๊บน้ำเคลือบก็จะติดไม่ว่าจะโดนแดดโดนอะไรแค่100 องศาทำอะไรไม่ได้เพราะอันนี้เขาเผาถึง 1,200 องศา อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรถเข็นที่ว่าเรียงเตาก็จะมีเชลฟ์มีโพสไว้คั่นเตาเป็นเสาครับ เตาของผมนี่ก็จะเขาเรียกว่าเตา6 แผ่น shelf แผ่น shelf นี่จะมีสีดำกับสีขาวถ้าสีดำก็จะเป็นซิลิคอนคาร์ไบด์ถ้าสีขาวก็จะเป็นคอลิไลท์ ซิลิคอนคาร์ไบด์นี่จะทนอุณหภูมิสูงกว่า ผมก็จะ รถเข็นมีขนาดจำกัดใช่ไหมพื้นที่เตาจำกัดผมก็จะใช้อาศัยการเรียงการซ้อนกันกระถางยางเนี่ย ทำไมถึงไม่ติดเพราะว่าผมต้องเช็ดปากตรงนี้ เนี่ยครับเช็ดปากตรงนี้เพื่อในการซ้อนเผาเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเคลือบติดกันนะครับผม ก็จะเผาทั้งกระถางยางด้วยแล้วก็ตุ๊กตาแต่งสวนด้วย ครับผมเพื่อประหยัดแก๊สประหยัดอะไรครับผม
In the morning feeling like B. Diddy.
หลังจากที่เราเห็นขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ถือว่าง่ายเลยนะคะ
ครับ
มีอุปกรณ์มากมายแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการที่สำคัญในเรื่องของการออกแบบเนี่ย ต้องใช้เวลา
ก็เป็นขั้นตอนการทำด้วย
คิดงาน
ขั้นตอนวิทยาศาสตร์เคมี
หลายหลายอย่าง
นะครับแล้วก็ต้องใช้ฝีมือ ของผู้ที่ทำด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมไปฟังแนวคิดของน้องคนนี้กันเลยดีกว่าในเรื่องของหลักการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างคุณเบนซ์อย่างเงี้ยคุณมองว่า
ครับ
คุณประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดหรือว่าคนอื่นเป็นคนกำหนดคุณเบนคิดยังไง
ก็สำหรับผมนะฮะก็จะอยู่ที่ความสุขมากกว่าถ้าเกิดเราชอบทำแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอะเราก็ทำไป
ใช่อย่างเรื่องของความประสบความสำเร็จแนวคิดเนี้ยนะคะ อย่างคุณบอลเนี่ยเขามองว่าตัวเขาเองเป็นคนกำหนดความสุขเป็นคนกำหนดอย่างที่เบนเล่าให้ฟังนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าการจะประสบความสำเร็จได้นะคะอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้ที่เลือกแล้วก็มองว่าแนวทางนี้แหละเป็นแนวทางที่ถูกแล้วใช่แล้วนะคะก็ทำไปเลย
ครับ ครับผมเอาเราไปฟังกันดูดีกว่าครับ
ค่ะ
Got plenty of beer, ain't got no money
ส่วนหนึ่งผมเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านเพราะที่ผ่านมาก็ทำธุรกิจอย่างอื่นซึ่งไม่ได้อยู่บ้านเลยพอกลับมาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้กลับมาอยู่บ้านรู้สึกมีความสุข ได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้ทำงานดูต้นไม้ดูสิ่งที่เรารักครับครับ
ถ้าเกิดอยากจะขอบคุณนี่จะขอบคุณใครบ้างนอกจากตัวเองที่แบบ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ท่านทั้งสนับสนุนแล้วก็มาช่วยผมทำด้วยเพราะว่าเหมือนกิจการครัวเรือนนะครับทำแบบมีความสุขเนาะอยู่กับพ่อกับแม่ไปแล้วก็ขอบคุณทั้งอาจารย์ที่ว่าให้ข้อมูลทุกๆอย่างทั้งเพื่อนเอกเซรามิกน้องๆ ครับผมที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ทุกๆคนที่ให้ความสนใจในงานครับผมที่ว่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับ ก็ถามว่ามาถูกทางไหมผมก็โอเคครับ มาถูกทางแล้ว แล้วก็ผมเรียนทางด้านเซรามิกมาก็จบท้ายด้วยทำเซรามิกใช่เลยพี่
ค่ะสำหรับอายุเป็นเพียงตัวเลขวันนี้นะคะตัวอย่างของคุณบอลที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน
ครับ
เรื่องราวชีวิตในการที่จะเลือกทางที่จะประสบความสำเร็จถูกที่ถูกทางเนี่ยน้องเบ้นมองว่าขึ้นอยู่กับอะไร
ก็ คุณบอลเนี่ยเขาก็จบมาก็ไม่ได้จับงานนี้กันเลยตั้งแต่ต้นนะฮะ
ค่ะ
ก็เริ่มมาจับตั้งแต่หลังจาก13ปีที่ทำร้านอาหารอยู่ใช่ไหมฮะ
ห่างไปใช่ค่ะ
ก็มา ประสบความสำเร็จกับเรื่องของเครื่องปั้นอะไรพวกนี้ นะครับก็ไม่ถือว่าสายเกินไป
ค่ะเรียกว่าไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นแล้วก็มองว่าเป็นทางที่เลือกแล้วมีความสุขนะคะได้อยู่กับครอบครัวก็เป็นสิ่งที่
นะครับ
คนส่วนใหญ่นะมองข้ามความสุขง่ายๆเหล่านี้ไปค่ะ
ครับผมแค่มีความสุขแล้วก็อยู่กับงานที่ตัวเองชอบนะฮะเท่านี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ
สำหรับอายุเป็นเพียงตัวเลขในวันนี้นะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะครั้งหน้ากลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
No, oh, oh, no, oh, oh, don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, no, oh, oh, no, oh, oh, tick tock.